น้องแมวมี9ชีวิตจริงเหรอ แฮปปี้มีกี่ชีวิตคะ
หนูเหรอคะ มีชีวิตเดียวค่ะ ตอนนั้นตกบันไดมาเนี่ย ก็เจ็บมากเลย ดีนะไม่เป็นอะไรมาก แฮปปี้
คนเฒ่าคนแก่บ้านเรานะครับเห็นแมวตกจากที่สูงนะครับแล้วรอดตายมาได้ก็เลยเรียกว่าโอ้แมวมี9ชีวิตนะอย่างฮยอนบินบ้านผม สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการติดเต๋านะครับหลายๆคนก็คงจะเคยได้ยินมาใช่ไหมครับว่าเอ้ยน้องแมวมี9ชีวิตนู่นนี่นั่นแล้วก็จะมีตำนานเรื่องนางแมวกวักนะครับผมการแห่นางแมวแล้วก็มีอีกเรื่องนึงที่แบบคนชอบพูดกันก็คือ9ชีวิตใช่ไหมที่มี9ชีวิตป่ะครับ มี9ชีวิตไหมครับ โอ้ไปแล้วไปแล้วหิวข้าวหิวข้าวแล้วคำว่าแมว9ชีวิตนะครับก็ยังเอามาถูกใช้กับคนด้วยคนเนี่ยสามารถรอดพ้นอันตรายมาได้เขาเรียกว่าโอ้ยไอ้เต๋านี่9ชีวิตว่าเหมือนแมวเลยอะไรเงี้ยรอดตายมาได้ยังไงวะเนี่ยหรือว่าแบบเกิดอุบัติเหตุหนักแล้วรอดออกมาเนี่ยก็จะเรียกว่าอุ้ย9ชีวิตแมว9ชีวิตแมว9ชีวิตอะไรเงี้ยอ่ะเดี๋ยววันนี้พี่เต๋าจะพาทุกคนไปไขข้อสงสัยไปพร้อมๆกันเลยครับความเชื่อของแมว9ชีวิตนะครับมาจากยุคอียิปต์โบราณนะฮะเขายกย่องว่าแมวเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีความศักดิ์สิทธิ์มีพลังเหนือธรรมชาติแม้แต่เทพเจ้าแห่งความอุดมสมบูรณ์อย่างบาสเทตเนี่ยก็ยังเป็นรูปแมวเลยครับเพราะว่าคนอียิปต์นะครับสมัยก่อนนะครับผมทำอาชีพเพาะปลูกเป็นหลักก็เลยเลี้ยงน้องแมวเนี่ยเอาไว้กำจัดหนูนั่นเองนะฮะจะให้ผลผลิตออกมาสมบูรณ์นะครับไม่โดนหนูกินไปก่อนใช่ไหมพี่ซ่า ฮะสู้หนูได้ปะ สู้หนูได้ปะเขาเลยเชื่อกันว่าน้องแมวเนี่ยให้ความอุดมสมบูรณ์แล้วก็ผลผลิตที่งอกงามครับส่วนเลข9ตามความเชื่อของคนอียิปต์นะครับก็จะหมายถึงความศักดิ์สิทธิ์ครับการนำเลขมาเชื่อมโยงนะครับก็เหมือนการยกสถานะให้กับน้องแมวเหมือนกันเขานิยมเลข9ใช่ไหมครับหมายความว่าศักดิ์สิทธิ์ก็มาโยงกับแมวก็จะเป็นแมวศักดิ์สิทธิ์นั่นเองแต่ในประเทศไทยนะครับก็มีความเชื่อในเรื่องของแมว9ชีวิตเหมือนกันคนเฒ่าคนแก่บ้านเรานะครับเห็นแมวตกจากที่สูงนะครับแล้วรอดตายมาได้ก็เลยเรียกว่าโอ้แมวมี9ชีวิตนะ อย่างฮยอนบินบ้านผมตกมาจากชั้น2นะครับตกมาสูงมาก แต่ว่าไม่เป็นอะไรเลยแต่ว่าเวลาลงโพสต์ไปเนี่ยเขาจะมีคอมเมนต์มาบอกว่าโอ้ยขยอนบินเหลือ8ชีวิตแล้วนะเพราะว่าตกมา1ครั้งแล้วอะไรอย่างนี้ถ้าพูดถึงตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วนะครับก็เป็นสัตว์ที่น่าเหลือเชื่อมากๆการที่น้องแมวตกจากที่สูงแล้วไม่เป็นอะไรเลยเนี่ยเพราะว่าร่างกายของเขานะครับสามารถทรงตัวได้ดีแล้วก็มีความยืดหยุ่นแล้วก็กระดูกของเขาเนี่ยสามารถรับแรงกระแทกได้ดีอย่างเช่นการตกลงมาแล้วเนี่ยเขาสามารถพลิกตัวได้ก็คือพลิกตัวกลางอากาศได้เลย ถ้าเป็นคนเราเนี่ยกว่าจะพลิกตัวได้ถึงพื้นแล้วแอกแล้วแต่ว่าน้องแมวเนี่ยสามารถพลิกตัวได้รวดเร็วด้วยนะ1 2 3ตุบนี่เป็นไงล่ะฮึบนี่ไม่เป็นไรเลย โดยความสามารถนี้นะครับถูกควบคุมจากอวัยวะที่ชื่อ vestibular apparatus ซึ่งเป็นอวัยวะที่อยู่ในหูชั้นในของน้องแมวคอยทำหน้าที่ควบคุมสมดุลการทรงตัวและการกลับตัวของน้องแมวนั่นเองเมื่อน้องแมวนะครับกลับตัวเรียบร้อยแล้วและขาแตะถึงพื้นแล้วเนี่ยขาทั้งสี่ข้างยังทำหน้าที่คล้ายกับสปริงทำให้ลดแรงกระแทกกับพื้นได้เป็นอย่างดีอีกด้วยครับมาสรุปกันนะครับจริงๆแล้วเนี่ยน้องแมวไม่ได้มี9ชีวิตหรอกครับการที่ทุกคนเชื่อว่าน้องแมวตกจากที่สูงเนี่ยมันไม่เป็นอะไรเนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่นะฮะน้องแมวก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกันนะครับตกลงมาจากชั้น3ชั้น4เนี่ยบางทีก็ไม่รอดก็มีนะครับและคนก็คิดว่าตกจากที่สูงเนี่ยไม่เป็นไรหรอกผมเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าต้องรีบพาน้องแมวนะครับไปหาคุณหมอโดยด่วนนะครับไปเช็คเลยนะครับว่ามีกระดูกขาหักหรือเปล่าปากแตกหรือเปล่านะครับอย่างน้องแฮปปี้เนี่ยตกจากที่สูงมาโอ้โหหน้ากระแทกพื้นอย่างเงี้ยพอบางตัวเนี่ยเขาน้ำหนักเยอะหรือบางตัวแฮปปี้ขาสั้นเงี้ยมันก็รับแรงกระแทกได้ไม่ดีนะครับไม่ใช่แบบชะล่าใจโอ้ยแมวตกจากที่สูงไม่เป็นไรหรอกมีตั้ง9ชีวิตอันนี้ไม่ถูกแล้วนะฮะต้องรีบพาไปหาคุณหมอเลยทันทีนะครับอย่าเอาความเชื่อนี้มาแบบเข้าใจผิดๆนะครับเพราะว่าน้องแมวเนี่ยเขาก็รับอันตรายได้เหมือนกันครับแฮปปี้มีกี่ชีวิตคะ
หนูเหรอคะ มีชีวิตเดียวค่ะ ตอนนั้นตกบันไดมาเนี่ย ก็เจ็บมากเลย ดีนะไม่เป็นอะไรมาก เบบี้ หนูมีแค่ชีวิตเดียวค่ะ
ลิซ่ามีกี่ชีวิตคะ
หนูมีแค่ชีวิตเดียวเองค่ะพ่อเต๋าไม่มีหรอก9ชีวิต หนูก็บาดเจ็บได้เหมือนกันนะ ลัคกี้ก็มี1ชีวิตครับ
ฝากถึงทุกคนนะครับทาสแมวด้วยนะครับก็ควรจะดูแลน้องแมวให้เป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าน้องแมวไม่ได้มี9ชีวิตครับมีแค่1ชีวิตเท่านั้นเองถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้นะครับหรือว่าสำหรับใครที่มีเหตุการณ์แบบเหมือนว่าแบบเฮ้ยเห็นน้องแมว9ชีวิตเนี่ยมาเล่าให้ฟังกันได้นะครับที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย